Test 1 2 3 4โอเค1 2 3 4 1 2 3
โอเค5 4 3 2 record ครับ
อ่ะท่านผู้ชมผมจะ ลงไปเก็บหอยแครงแล้ว พี่หนูน้ำลึกไหมเนี่ย
อันนี้ครับต้อง ลงดูครับ
เดี๋ยว
ทะเลลึกแน่นอนครับ
เอาพี่หนูบอกทะเลลึกไอ้ผู้ชม โดนแล้วครับ วู้ พี่ บอกเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชม
โอ้
โอ้ย แค่นี้
หลังมันจะโดดลงโอ้ยเจ็บท้องเลย
โอเค อันนี้เสียวอันนี้เสียว
มันเห็นพี่นิวเดี๋ยวเขาไปตัดเข้า GoPro ครับ พี่ไปตัดเข้า GoPro
โอ้ย
ดีมีอะไรทิ่มแก
โอ้ย